แต่บ่อื่นเนี่ยจะรวย
อืม
ที่เขาจะซื้อเอาเด็กข้างหลัง ลูกเขาจะสร้างให้ร้านทอง จะรวยคือสิตาย
กำกำลังเว้าถึงความรวยของคนอื่นครับ แต่ว่าบ่เว้าถึงความรวยของตัวเอง
<laughs>
<laughs> นี่แหละครับ คนรวยแท้พี่น้องเอ้ย
จ้า
เจ๊วอนี่แหละ อืม
ตัวสิบอกให้พี่ยัง จะรวย จะรวยนะ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เบิ่งคลิปของเจวอครับ
จ้า
แล้วก็ มีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาถามเรื่องว่าเจวอเพิ่นโสดบ่ ก็เลยว่าโสดอยู่
โสดค่ะ
<laughs> โสดอยู่ครับ <coughs> มื้อนี้แวะ
ไปส่งแน่
เข้ามาถ่ายกล้วยนะครับถ่ายกล้วยลงกล้วยมื้อนี้ล่ะโอ้ลงเมื่อวานนี่ครับพอดีเมื่อวานบ่ได้ถ่ายค่ายากอยู่
ทายให้แน่ เบิ่งลงให้แน่ค่ะ
อืมโอ้ยมางามแท้พี่น้องพี่น้องกล้วยเพิ่นลงใส่วันอาทิตย์มื้อนี้วันพระสำเนาะ มาเด้อพี่น้องครับผู้ใดสิเอากล้วยก็มาเอา
จ้า
เพราะว่ามันสิหมดก่อนนี้ กะขายราคาถือคือเก่า
สิบห้าบาทสิบห้าบาท
สิบห้าบาทคือเก่า
สิบก็มีสิบห้าก็มี กล้วยเคียละเศร้าไปหาแกเบิ้งถูก
โอ้
หอยต้นต้นเคียละเศร้าบอกเรา
อันนี้เหลืออยู่สองหน่วยบักต้นนี่ก็เลยเนียงไปอีกแล้วบายไปอีกแล้วหมดไปอีกแล้วหน่วยหนึ่ง
รถมาขาย
<laughs> อันนี้หวีใส่ก็ครับนี่
ไหนพี่
อันนี้หวี
เก้าบาทเคียนึง
สามบาทครับเชียร์ละสามบาทพี่น้องครับ โอ้กล้วยหลายมื้อนี้กล้วยหลาย มื้ออื่นก็ตลาดนัดครับมื้ออื่นตลาดนัดทางพุ่นอืมตลาดนัดทางพุ่น มื้อนี้แตงก็งามตัวนี้แหม มื้อวานนี่หน่วยทอ
เออมาใหม่
ไข่หำของนี่เว้ย <laughs> อันนี้ไข่อยู่
จ้า สบายดีอะเท่า
<laughs> โอ้เขาปุ่นหัวตาเด้อที่นี่ตาออโต้
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บครับอืม
เอาโต้ของแท้ตัว
เออของแท้อุ้ย
เหนียวนม
เอิ้น อันซุมื้อมันคือบ่ใครมีหึงกระเทียมมุ่นอันอัน เนียงน้อยๆเห็นไหม
จ้า
เนียงน้อยๆอันที่บ้านสีม่วงตำเขาเขาเจ้าตำใส่บักหุ่งสมัยก่อนไหมฮะ
เออบ่เฮ็ด
เนาะบ่ใครมีเนาะ
บ่ปลูกมัน
อันนี้ก็สีอันนี้ก็ ก็สีอันออกม่วงคือกันพี่น้องครับนึกถึงไอ้มันมันเป็นแยงบ่เขาเจ้าเอิ้นแยงบ่ เป็นเนียงบ่
ยังน้อยๆ
เออเป็นแยงน้อยตำใส่ไอ้
แต่มันคง
บักหุ่งเนาะสมัยก่อนโคกละ สลึงไหม
นี่ฮะ
จำได้หรือว่าเพิ่นเว้าให้ฟังซื่อดอกว่าท่านได้เกิดโดนปานนั้นดอกได้ยินผู้เฒ่าเว้าให้ฟังว่าโคกละสลึง
ห้าสิบละ
<laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย
วันละบาทห้าสิบ
อันนี้กะ
เอาที่ใจ
สิบบาท
จ้า
ฝันดีป่ะครับใกล้มือเรา
โอ้ยขอพวกฝันออกพี่
มาฝัน
นอนดีอยู่
อืม
อย่านอน พวกฝันดอกฝันดูฝันจิตดอก
ยังโสด เด้อพี่น้องครับเจ๊พ่อครับพี่น้องครับ
จ้า
<laughs> ยังโสด
ไปถึงก็ขี่ก็จะใต้ให้ล่ะ
วื้ยใส่คำคมสิเนาะ <laughs> คือใส่คำคมแท้
แล้วก็
คือใส่คำคมแท้หั่นดอก
จ้า ยินดีต้อนรับเบิ้ลล่ะ
ขึ้นฮอดเจ้าก็เลยแวะมาหา
จ้า
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวปุ้นกินตำบักหุ่งครับพี่น้องอืม
กินแล้วมันวันยังพี่
เออ ขันจำบ่ผิดกับวันวันเสาร์หมดมื้อละ
มันจะได้ออกอ่ะ
ฮะ
มันได้เลขออก
ไม่มือฮื้อหมดบ่ครับ
ดี
อืม เอาผู้ใดมาขีดเขียนหยังใส่ นี่ด้วยนี่
มันหมดขึ้นว่าน
โอ้หมดขึ้นก็เลยใส่ซอก
ผมมาใส่
เออใส่ซอก
มันใส่ขึ้นมาเขาไม่ขี่ขี่ละมันคงเชง
เออ เออ เออเออเออ พี่น้องครับโอ้งามหลายหอมเพิ่น
ไปกินใช่ไหม
บ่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 อยู่เฮียนก็เต็มบักลากอยู่ มาไหนก็บ่พ้นท้ายหอมดอก อันนี้จะคือบ่ย้อนออกแน่นี่แหม
ย้อนผมไม่ให้กินน้ำข่อยเขาก็ย้อนหรอกย้อนไปกินได้พี่
ก็ย้อนให้มันนั่นตัว
ท่านย้อนข่อยเนี่ย
บ่ไหว
ย้อนกินได้เจ้าเจ้าก็เป็น
สิมาย้อนนี่มันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเอาไปบงในเปียง
เอาไทยไหม
บ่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 
ที่มองบง
อันนี้ผักกาดอิหยังนี่
อากาศซ่อมดอก
ผักกาดซ้อมดอกโอ้ผักกาดกระจ้อนบ่
จ้อนละเจ้าว่าขายอยู่แต่ว่าขายอยู่ เป็นต้นเป็นดอกขายนะ
อืมกระจ้อนเพิ่นพี่น้องครับ
เป็นจ้อน
เออ
ปลูกว่าขาย แล้วแล้วปลูกว่า
ผัก ผักซีก็งามตัวนี้
พอปลูกต่าง
หอมป้อมก็ยังงามอีก
เอาทะเบียนที่
บ่บ่ห่วย
ที่พระโลกโก้นี่ให้แน่นี่
โลอีหยังนี่
หอมป้อม
เอาไปหยัง
จะเอาที่ปลูกไหม
ป้ามาใส่ข่อยโลกให้เนี่ย
พี่ก็ลองออกสิ
เจ้ามาปวดมาโพแท้
นี่เอาสิเอาที่ปลูกหอมป้อมไหม
เจ้ามาปวดมาโพแต่ว่าใส่ข่อยโลกออกนี่นะ
ใส่ผัวใส่ไผ่ ผู้เดียว ผู้เดียวใส่ผัวใส่ไผ่
เจ้าสิ เอาออกว่าติ
ไม่นะ
โอ้ หอมแบงไหม
ไปที่บ้านเนี่ย ยกออกโลกปัจจุบันไหมยกออกเบิดเนี่ย
โอ้ย
เขาจะต้องการที่ดิน อันนี้หน่อยเขาจะว่าเขาเช็ดเพื่อนไม่นั้นเจี้ยน ที่มีคน
โอ้ยบ่ลกดอกขี้ข้านลก
โทษ
เป็นหวัดซิดๆแล้วพี่น้องเอ้ย
เราต้องเอาไป
อากาศเปลี่ยนแปลงหมอกหลายขนาดเลย
คือกันหลักคือกัน
อืมเอานี่ กินกับก้อยกุ้งเนาะมันจังเข้ากัน
ที่ไม่ได้ใส่สิ
โอ้ยมันบ่มีกุ้งครับ
เฮ้ย
ถ้ามีกุ้งผมก็มาเก็บเอาแล้วล่ะครับหอมป้อมมี ไม่ใช่เนื้ออันปลูกอยู่เฮียนหน่อยบ่ครับ
นี่
เออ อืม บ้านโลดอันนี้ อันนี้มันหอมนั่นตัวนี้แหมหอมใหญ่ตัวนี้แหม
โอ้ยให้
เออ
ปลูกเลยซื่อๆเอาไว้กินนี่ล่ะปลูกเลยซื่อ
โอ้ คนงามปลูกของนี่มันปลูกผักนี่มัน
งามเนาะ
มันงามคือคนปลูกเด้เนาะบัดใดอะ
จ้า
เออ
ปลูกไว้ดอกก็งาม
<laughs>
ปลูกสิไปก็งามว่า
เออ
ไม่สนใจมันดอก
ครับแวะมา ถามข่าวถามข่าวเพิ่นซื่อดอกเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ฝันหยังบ่ฝันหยังข้อยก็
ก็ฟันมาสั่น
บ่ต้องถามดอกอย่าฝันเด้ออย่าฝันอย่าฝันแท้ๆ
อันละเสียง ก็คือดอกไฟ
พี่น้องครับ อันนี้ถ่ายร้านเจ๊วอตั้งแต่เช้า ตู่เลยนะครับ อืม ถ่ายตั้งแต่เช้าตรู่แล้วล่ะ อืม เอาบัดที่นี่สิ กลับพระมหานครเด้อ ครับพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนความเจ็บจะสะได้ความไข้อย่าสิมีครับ อืมเพิ่นกวดผู้ใดสิมายาม เจ๊วอก็มาเด้อ
บอกคนว่าสยามเด้อ
เอออย่าหวานก้นหม้อพ่อรอให้ปลาตายเด้อโอ้พ่อรอให้มดตายเด้อ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับเอาพี่น้องอย่าได้กล้วยมาเอาเด้อครับเด้อมื้ออื่นก็คงจะหมดครับ
<laughs> แล้ว
นั่นอิหยังอีกวะที่นี่ เออ
คุณลุงคุณป้าคุณอาคุณอากันดีครับรถไปพ่อฮอดจอดพ่อถึง รถเอาความเอานะครับ
<laughs> หอมหอมโอ้ยหอมหลาย
เอาไม่ไม่ยัง
มา จากศรีสะเกษแล้วเนาะ
มันหลายพอ
เออเออเออ นี่หอมมันนี่มันหอมดีนี่ นี่
เอาอย่างพี่
นี่หอมมันนี่แหละมันหอมดี
อืม
เขาเจียบกุ้งว่าเหมือนเป็นจังซี่เนาะเจียบกุ้งมีคนซื้ออยู่บ่
เออมันจะเป็นละ
โอ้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 
เดี๋ยวใช่อีก
โอ้สวนจอมผลงานพี่น้องครับปลูกไร อ่ามื้ออื่นเดี๋ยวมาใหญ่นางเพิ่นก็สิมา
บอกมันยากมั้ยนะ
อุดหนุนติ <laughs> บ่ได้ไปเล่นน้ำเพิ่นโดนแล้ว
มันน่าบอกเลยใคร
เออจังโทรไปถามเพิ่นเอาไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยบ๊ายบายเดี๋ยวเบิ่งหน้าจักเที่ยวนี่ <laughs> โอ้ยอย่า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 กลางทางกลางทาง